สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ครูจะหันไปแล้วนะสามสองหนึ่งไป โอเค คนนี้เร็วสุด โอเคตบมือให้เพื่อนค่ะ รับไปเลยค่ะห้าคะแนน โอเค สามสาม โอเค เก่งมากตบมือค่ะ โอเค โอเค เก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนค่ะ โอเค
อ่าสวัสดีคุณครูทุกคนนะครับสองสามวันผมต้องไปราชการที่ต่างจังหวัดนะครับ อ่าก็ต้องฝากงานไว้กับคุณครูหลายๆฝ่ายนะครับอ่าครูโยเดี๋ยวดูเรื่องพัสดุนะ
ครับ
อ่าครูเบิ้มดูเรื่องของงานบุคคล แล้วก็ครูเหมยผมฝากเด็กๆด้วยนะครับช่วงนี้ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับนะครับก็คิดว่าคุณครูทุกคนน่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมกลับมายังไงก็ช่วยรายงานผมในช่วงที่ผมไม่อยู่ด้วยนะครับขอบคุณคุณครูทุกคนมากนะครับ
เหนื่อยนะครูเหมย พอดีว่าครูชมพู่ลาครูเหมยเองเลยต้องสองสองชั้นเลย
ก็ครูเป็นดอยมันน้อยนี่คะ จะทำไงได้ล่ะ ก็ต้องช่วยๆกันไป
เอาน่า เออไหนๆก็ เลิกงานละกลับบ้านกันดีกว่า เออแล้วนี่ เชนยังไม่มารับเหรอ
น่าจะถึงแล้วอะค่ะ เดี๋ยวครูกลับก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันจะรอเชนเอง
โอเคครับ งั้น ผมกลับแล้วนะครูเหมย
จ้ะ
เจอกันครับ
กว่าจะมาได้นะ
เออ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมวันนี้ดูเหนื่อย
ก็ครูชมพู่ลายาวสิ ฉันก็เลยต้องสอนเด็กๆแทน รีบกลับกันเถอะ ฉันโคตรหิวข้าวเลย ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเนี่ย
ๆกินเยอะๆนะ ไหม คุณเป็นอะไรอ่ะ เออ คุณไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ฉันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ แค่ได้กินอาหารแล้วอยากอาเจียน สงสัยช่วงนี้จะพักผ่อนน้อยอ่ะ ฝากเก็บจานด้วยนะ เดี๋ยวฉันขอไปนอนก่อน
ได้ข่าวว่าได้สอนเด็กตั้งสองห้องเลยนะ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ
กับข้าวมาแล้วครับ อย่างแรกเลยต้มจืด นี่อย่างที่สอง คะน้าหมูกรอบของโปรดคุณเลยนะ อย่างสุดท้ายไก่ทอด มาเรามากินกันดีกว่า
มามากินข้าวกัน เออ
ครูเหมย ครูเหมย เป็นไรอ่ะ
อาการแบบนี้หรือว่าครูเหมือนจะมีข่าวดี
อ๋อ อืม
เชน ฉันมีอะไรจะบอกอะ ฉันคิดว่า ฉันกำลัง เชน ประจำเดือนฉันมาไม่ปกติอ่ะ ฉันคิดว่า ฉันน่าจะท้องอ่ะ
คุณจะท้องตอนนี้ไม่ได้นะ คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ ผมยังไม่มีงานที่มั่นคงเลยอะ นี่ ลำพังเราสองคนยังเอาตัวไม่รอดเลยอะ
นี่คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ คุณก็เป็นพ่อของเด็กนะ
นั่นมันก็ใช่ แต่เราไม่พร้อมจริงอะ
นี่คุณจะไปไหนเนี่ย คุณจะทิ้งฉันไว้คนเดียวแล้วกลับบ้านอย่างนี้ไม่ได้นะ
ผมต้องกลับบ้านจริงๆอะ
คุณไม่เป็นห่วงฉันเหรอ คุณก็รู้อะว่าฉันไม่สบาย ไหนยังต้องไปสอนหนังสืออีก ถ้าคุณไม่อยู่ ใครจะไปรับไปส่งฉันล่ะ
เมื่อก่อน คุณก็ดูแลตัวเองได้อยู่แล้วนี่
C ยกกำลังสองเท่ากับ
A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง
โอเคเก่งมาก โอเค เดี๋ยว ไหนใครมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่า ชนิดา เป็นยังไงบ้างวันนี้ ไหนคุณดูซิสมุดเธออยู่ตรงไหน โอเค โอ๊ย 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 รับสิ
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข
โอ๊ย
ศูนย์ แปด
โอ๊ย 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 ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย โอ๊ย
คุณจะท้องตอนนี้ไม่ได้นะ คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ ผมยังไม่มีงานที่มั่นคงเลยอะ นี่ ลำพังเราสองคนยังเอาตัวไม่รอดเลยอะ
โอ๊ย รับสิ
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข
โอ๊ ย
ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก หนึ่ง
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
คุณ คุณไปเลยเปล่าคุณ
พาฉันไปส่งโรงพยาบาลหน่อยค่ะ
ไปเลยหรือเปล่าคุณ ไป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 เร็วเร็วเร็ว จอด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  หมอครับ หมอ
วันนี้ไม่มีหมอเข้าเวรนะครับ
เอาดิไป ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นนะครับคุณ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ คุณหมอครับคุณหมอครับช่วยด้วยครับคุณหมอ
คุณหมอคะ ลูกในท้องดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ลูกในท้องอะไรเหรอคะ
ก็ลูกในท้องดิฉันไงคะ
อ๋อ คนไข้ไม่ได้ท้องค่ะ คนไข้เป็นไส้ติ่งอักเสบ ทำให้เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง คุณหมอได้ทำการผ่าตัดรักษาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่โชคดีมากเลยนะที่มาที่โรงพยาบาลได้ทัน ถ้ามาช้ากว่านี้นี่อาการทรุดหนักเลยนะ เดี๋ยวคุณหมอให้คนไข้พักรักษาตัวที่นี่สักสองสามวันเนาะ หลังจากนั้นก็กลับบ้านได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ อืม คือว่าฉันไม่ได้พกกระเป๋าเงินมาด้วยค่ะ แล้วก็สิทธิ์บัตรทองไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลนี้ด้วย เอ่อฉันต้องทำยังไงบ้างอะคะ แล้วตอนนี้ ฉันก็ไม่มีคนไปทำเรื่องส่งตัว ไปที่หน่วยงานบริการประจำ เพื่อขอใช้สิทธิ์บัตรทองด้วยอะค่ะ
คนไข้คะ คนไข้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ กรณีของคนไข้ที่ใช้บัตรทอง และมีความจำเป็นที่ต้องเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยใน ที่หน่วยบริการนอกพื้นที่ สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาได้เลยนะคะ เป็นบริการใหม่ที่ผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัว ตามนโยบายยกระดับบัตรทองของสปสช โดยที่โรงพยาบาลจะไม่เรียกเก็บค่ารักษาจากผู้ป่วย และจะดำเนินการเบิกจ่ายจากสปสชเองค่ะ
ดีจังเลยค่ะ แบบนี้ก็ช่วยลดความยุ่งยากในการใช้สิทธิ์บัตรทอง ฉันเองก็ไม่ต้องกลับไปขอเอกสารใบส่งตัวจากหน่วยงานบริการประจำเพื่อมายื่นให้กับโรงพยาบาลอีก ถ้าไม่อย่างนั้นฉันเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
เหมยคุณเป็นไงบ้างอ่ะ คุณหมอ แฟนผมและลูกผมเป็นไงบ้างครับ
เอ่อคือเอ่อ
เชน ฉันไม่ได้ท้องหรอก หมอบอกว่าให้นอนพักที่โรงพยาบาลสักสองสามวันก็กลับบ้านได้แล้วแหละ
เอาเอาเหรอ แต่ผมโทรหาคุณตั้งหลายสายทำไมคุณไม่รับสายเลยอ่ะนี่ผมเป็นห่วงคุณกับลูกมากเลยรู้ไหมอ่ะ เออ นี่เป็น พ่อกับแม่ของผมนะ
หนูคนนี้ใช่ไหม ที่เป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของบ้านเรา
สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะแม่
ไหม ผมขอโทษนะ ที่ผมปล่อยให้คุณต้องลำบากอยู่คนเดียวอะ แต่ต่อจากนี้ไป ผมจะดูแลคุณและลูกให้ดีที่สุดนะ
แต่ว่าฉันไม่ได้ท้องนะ
ผมรู้ ผมหมายถึงอนาคตไง ผมสัญญานะ ว่าผมจะหางานที่มั่นคงและเป็นหัวหน้าครอบครัวให้ดีที่สุดน่ะ
ค่ะ
ไหม คุณแต่งงานกับผมนะ
ค่ะ